สวัสดีครับ อุปกรณ์ชั้นวาง2ชั้นมี ท่อสั้น ท่อกลาง ท่อยาว ข้อต่อและตะแกรง เราก็หยิบ ท่อยาวนะครับ มาต่อกับ สี่ทางฉากนะครับ แล้วก็เอาท่อขนาดกลางนะครับ แล้วก็เอาท่อขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต่อครับ สี่ ทางฉากนะครับ แล้วก็ท่อขนาดกลางนะครับ ต่อกับสี่ทางฉากนะครับ แล้วก็ท่อขนาดยาวนะครับ ขึ้นเสานะครับ แล้วก็สี่ทางฉากนะครับ ใช้สี่ทางฉากนะครับ เป็นขาเสานะครับ แล้วก็ต่อครับ ท่อขนาดเล็กนะครับ แนวกว้างนะครับ แล้วก็ขึ้นเสาเลยนะครับ แล้วก็ลองเอาตะแกรงมาใส่ดูครับ มันจะใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็เรามา กดเลยนะครับ ออกแรงกดนะครับ กดทุกมุมนะครับ มุมไหนมันจะเข้าสุดนะครับ มันจะได้ไม่หลวมนะครับ เวลาตั้งของมันจะได้ไม่หลุดนะครับ มันจะแน่นมากเลยนะครับ ไล่กดไปครับ กดเสร็จแล้วก็เอาตะแกรงมาใส่ดูนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ มาต่อชั้นที่2นะครับ ใช้สี่ทางฉากนะครับ ข้อต่อจะเป็นสี่ทางฉากทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ใช้ท่อขนาดกลางนะครับ เป็นแนวยาวนะครับ ท่อขนาดกลางนะครับ แล้วก็ท่อขนาดเล็กนะครับ ท่อขนาดเล็กนะครับ จากนั้นก็ลองเอาตะแกรงแผ่นที่2ใส่ดูนะครับชั้นบนครับ มันจะใส่ ไม่เข้านะครับรูนะครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ กดครับ กดที่มุมข้อต่อเลยครับ ออกแรงครับ มันจะ มีเสียงดังด้วยนะครับ คือว่ามันจะได้เข้าสุดนะครับ ไม่หลวมครับ แล้วก็ไล่กดดูครับ ถ้ากดเข้าสุดแล้วมันจะกดไม่เข้าครับ ถ้ากดไม่เข้าสุดมันจะเข้าครับ ไล่กดแนวทรงด้วยนะครับ ให้มันลงครับ มันจะได้เท่ากันครับ จากนั้นก็เอาตะแกรงแผ่นที่2มาใส่ครับ ใส่พอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ